เอาละครับเราจะมาดูสุดยอดห้องน้ำของอุษามณีนะครับเป็นห้องน้ำแบบเปิดโล่งมูลค่ากว่าสอง
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ล้านบาทนะครับไอตัวหนึ่งก็แต่งผมนะครับตัวหนึ่งก็พยายามจัดพรมอยู่
ใช่
เฮ้ยห้องน้ำนี่ผมว่าติดอันดับ
นี่ห้องน้ำ
top three ในรายการที่ผมชอบนะ
ใช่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 
จริงเหรอ
เพราะมันดูไฮโซมันดูมันดูมันดูแพง
จริงจริงจริง
เหรอ
มากนะ
จริงจริงๆห้องน้ำมันไม่มีสกายไลท์แบบนี้เลยเท่าที่ไปมาเนี่ย
พี่ต้องดูข้างบนว่าเพราะเดี๋ยวมันจะบานอีกพี่เห็นรอยน้ำไหม
มันหยดใช่มันหยดใช่ไหม
ใช่ตอนฝนตกอ่ะขวัญก็เพิ่งรู้
ซึมเหรอ
เอาไม่อยู่เหรอ
อืมเราก็ต้องค่อยๆเนี่ยทำทำไปเรื่อยๆ
เฮ้ยนี่
คือหยด
แก้
shower นี่มันออกมาตรงนี้เลยเหรอ
ใช่เป็น rain shower ด้วย
เฮ้ยโคตรเท่เลยแล้วอาบอาบแสงจันทร์ไปด้วย
นี่เป็นไงเป็นไง ใช่อะดินี่นี่ ลีลาลีลา
นี่
คนเดียวนะอยู่คนเดียวนะ
ไม่เขานอนแช่อ่างด้วยเขานอนแช่อ่าง
อ๋อนอนแช่อ่างนอนแช่อ่าง
แต่สังเกตนะอุตสาหมณีเป็นคนติดทีวีหรืออย่างไรต้องมีทีวีตรงนี้ด้วย
ใช่ ชอบดู YouTube
เนาะเดิม
นี่ใหม่แล้วนะ chandelier เนี่ย
เรียเจ้าเดิมร้านเดียวเลยจบ
ใช่ก็ ถ้าแพงสุดน่าจะเป็นตัวไฟไอตัวตัวกระจกเนี่ยแล้วก็
เพราะมันต้องนิรภัยแน่นอน
แล้วก็เหล็ก ในราคา
อะไรไอ้ฟอย
ใช้ได้จริง
พี่ฟอยพี่ฟอย
ใช้ได้
ตกใจหมด
ซนเนาะ
ใช้ได้จริงไงให้เห็น
แล้วตัวอ่างที่ขวัญชอบก็คือมันจะเป็นแบบว่าน้ำล้นวนออกมาใช่จะเป็นน้ำล้น
น้ำล้นออกมาแล้วก็เนี่ยท่วมท่วมตรงนี้เนี่ยเท่าเข่า
เฮ้ยเฮ้ยเคยท่วมข้างหลังอ่ะหนูอาบน้ำแร่แช่น้ำนมใช่ป่ะขวัญเอาน้ำแร่ใส่ไปก่อนถูก
ไม่ใช่
อ่าอ่า
ป่ะ พอใส่ไปเสร็จแล้วขวัญก็ตีฟองเยอะอ่ะแล้วแป๊บนึงก็ฟึกคุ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 กคือแบบว่าเสียงอ่ะเสียงมันไหล
อ่า ทำไมอ่ะมันล้นเหรอ
ล้นออกมาล้น
มันระบายไม่ทัน
เหรอ
ออกมานี่เลย
ไง เพราะฟองมันเยอะไปมันจะไม่ค่อยลง
อ๋อ
ฟองมันเยอะใช่
ห้องนี้ผมผมชอบห้องน้ำนี้ติด
สวยเลย
top three ของรายการเรา
ดีเลยเออ
อย่าลืมนะครับถ้าเกิดไม่อยากพลาดความสนุกสนานของรายการเคหสถานบานปลายอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ช่อง OnePlayground ด้วยครับ
และถ้าใครอยากดูย้อนหลังบ้านหลังอื่นๆคลิกทางนู้นเลยครับ
ทางนู้นเลยครับดูกันนะจ๊ะพี่พี่จ๋าทุกทุกคนนะดูกันเยอะๆนะจ๊ะพี่พี่จ๋าหนูจะดู
ใช่ใช่ สิบห้าวิยัง